บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีน วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีม อัลลอฮุมศ็อลลิอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิ วะศอฮบิฮิวะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีนอัมมาบะอ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับก็ขอชุกรกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้ให้ชีวิตกับเรานะครับให้เราได้มีลมหายใจให้เราได้มี สุขภาพที่ดีนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำกิจกรรมต่างๆได้นะครับรวมทั้งการพาตัวเรานั้นมาสู่มัสยิดนะครับก็เป็นวาระสำคัญของชีวิตของเราแล้วก็เป็นสิ่งที่เราได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับว่าจากนี้ต่อไป ไม่ว่าเวลาของเราจะเหลืออีกมากน้อยแค่ไหนนะครับในดุนยานี้นะครับเราก็จะตอบรับคำเรียกร้องของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบรับคำเรียกร้องของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็ปฏิบัติตามคำสั่งใช้ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็รอซูลของพระองค์อย่างเคร่งครัดเต็มกำลังความสามารถของเรา นะครับไม่ว่าจะมีอุปสรรคหรือจะมี เหตุ ขัดขวางขวางกั้นอะไรสักขนาดไหนก็แล้วแต่เราก็จะพยายามก้าวข้ามสิ่งต่างๆเหล่านั้นมาให้ได้นะครับแล้วก็ ทำ อามัลอิบาดะห์ ตามที่เราได้ถูกสั่งใช้นะครับ ให้ ให้ครบถ้วนนะครับแล้วก็ให้ถูกต้อง ตามรูปแบบที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปฏิบัติเอาไว้นั่นเอง พี่น้องครับ เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าเราทุกคนนั้นต้องกลับไปพบกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับการที่เรามามีชีวิตในดุนยาเนี่ยมันเป็นชีวิตชั่วคราวเท่านั้นเองเป็น โลกที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้มาสะสมเสบียงได้มาตักตวงความดีนะครับแล้วก็ได้ปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ต่างๆเป็นเสบียงเอาไว้ในวันอาคิเราะห์นะครับเป็นโลกที่เราจะต้องไปอยู่อย่างถาวรนะครับเพราะเรานั้นเป็นคนสองโลกนะครับเราต้องศรัทธาต้องเชื่อนะครับว่าต้องศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์จะต้องเกิดขึ้นจริงนะครับเป็นโลกแห่งการตอบแทนความดีความชั่วสำหรับมนุษย์ที่อยู่ในดุนยานี้นะครับในดุนยาเนี่ยเป็นเป็นโลกที่ให้เราอัลลอฮ์ให้เราเกิดมาเพื่อให้เราได้ใช้ชีวิตให้เราได้อิบาดะห์ต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเหมือนที่พระองค์ได้บอกไว้นะครับว่าวะมาคอละตุนยินนะวัลอินซอิลลาลิยะบุดูนเราไม่ได้สร้างมนุษย์และยินมาด้วยเหตุอื่นใดเลยอิลลาลิยะบุดูนเว้นแต่ให้ พวกเหล่านั้นนะได้ทำการ เคารพภักดีต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นการมามีชีวิตในดุนยาเนี่ยไม่ใช่มาใช้ ปัจจัยยังชีพ นะมาใช้ริสกีของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปในทางที่เป็นการสนองความต้องการของตัวเองแต่เราจะต้องดำเนินชีวิตให้ถูกต้องนะครับตามคำลองที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำแบบอย่างเอาไว้นะครับเราก็จะต้องงดเว้นนะหลีกห่างสิ่งที่ ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงห้ามเอาไว้ด้วย นะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่เราเนาะก็จะต้องระลึกอยู่ตลอดเวลานะครับว่าวันหนึ่งเราจะต้องกลับไปพบกับกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าเราทำอามัลอิบาดะห์ครบถ้วนเราก็ไม่ต้องห่วงนะครับแต่สำหรับคนที่เพิกเฉยละเลยหรือคนที่ยึดติดกับดุนยาโลภหลงนะครับแล้วก็หลงไหลได้ปลื้มกับดุนยาที่จนลืมโลกอาคิเราะห์นะครับไม่ได้ทำตามหน้าที่ของเขานะครับไม่ได้ทำการละหมาดฟัรดูห้าเวลาหรือไม่ได้ละหมาดให้ครบถ้วนหรือไม่ได้มาละหมาดที่มัสยิดนะครับไม่ได้บริจาคไม่ได้อ่านอัลกุรอานนะครับ ไม่ได้ละหมาดตะฮัจญุดไม่ได้ทำตามสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนเหล่านี้แหละครับที่น่าเป็นห่วงนะครับแล้ววันสุดท้ายนะ เขาจะขอดุอาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าอย่างไรอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเอาไว้นะครับอัลลอฮฺบอกว่าฮัตตาอิซาจาอะฮะดุฮุมุลเมาตุกอลร็อบบิรญิอูนนะอันนี้อยู่ในสุเราะห์อัลมุมินูนนะครับสุเราะห์อายะห์ที่เก้าสิบเก้าอัลลอฮฺบอกจนกระทั่งเมื่อความตายได้มาหาคนใดคนหนึ่งในพวกเขา วาระสุดท้ายได้มาถึงแล้วนะความตายได้มาแล้วนะครับ เขาไม่สามารถที่จะหนีไปไหนได้แล้วถึงเวลานั้นนะเขาไม่ห่วงอะไรแล้วต่อให้มีสักพันล้านก็ไม่อยากที่จะได้ นะครับขออะไรนะเขาบอกว่าเขากล่าวขึ้นว่าข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ขอพระองค์ทรงให้ข้าพระองค์กลับไปมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งเถอะ นะอัลลอฮ์ชีวิตไปแล้วขอกลับไปมีชีวิตไปนะ กลับไปทำอะไรอัลลอฮ์บอกนะครับว่าละอัลลีอามาลุซอลิฮะฟีมาตะรักตุนะเพื่อข้าพระองค์นั้นจะได้กระทำความดีในสิ่งที่ข้าพระองค์ได้ปล่อยทิ้งเอาไว้ แล้วเพิ่งจะมานึกถึงตอนนึกถึงการทำความดีตอนที่จบชีวิตไปแล้วแล้วขอจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งเถอะเพื่อที่จะไปทำความดีในสิ่งที่ข้าพระองค์ได้ปล่อยทิ้งไว้ นึกได้ตอนนั้นแล้วนะ ยังไม่ได้ละหมาดเลยไม่ได้เคยมามัสยิดเลยไม่ได้บริจาคเลยไม่ได้อ่านอัลกุรอานนะครับแล้วก็ไม่ได้ ละหมาดซุนนะห์ต่างๆก็ไม่ได้สนใจใส่ใจทำแต่ในดุนยายึดติดแต่ในดุนยานะครับ นอนกลางคืนก็ดึกเช้ากว่าจะตื่นนู่นเจ็ดโมงแปดโมงเก้าโมง อย่างนี้แหละครับนะแล้วไม่ปรับปรุงแก้ไขยังปล่อยอยู่อย่างนี้นะพอจบชีวิตไปแล้วเนี่ยนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกว่าเขาขอต่อเราขอกลับมามีชีวิตอีกจะได้ทำความดีตามที่เขาได้ปล่อยทิ้งเอาไว้อัลลอฮฺบอกกัลลานะ มันเป็นเปล่าเลยนะกัลลาเนี่ยคือเป็นเรื่องเป็นคำที่ปฏิเสธนะไม่มีทางที่จะเป็นไปได้นะอินนะฮะกะลิมะตุนฮุวะกออิลุฮาเราบอกมันเป็นเพียงถ้อยคำที่เขากล่าวมันเอาไว้เท่านั้นเอง เป็นถ้อยคำที่คนเนี่ยคนที่เขาทิ้ง อามันทิ้งความดีเนี่ยกล่าวขึ้นมาเนี่ยกล่าวลอยๆขึ้นมาเท่านั้นเองไม่มีการตอบรับจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรอกก็หมายถึงว่าคุณไม่มีโอกาสได้กลับไปอีกแล้วในโลกอาคิเราะห์เนี่ยนะครับรออย่างเดียวรอการลงโทษเท่านั้นเองที่จะเกิดขึ้นนะครับอัลลอฮ์บอกว่าอินนะฮะ อินนะฮะกะลิมะตุนฮุวะกออิลุฮาวะมิวะมิวะรออิฮิมบัรซะกุนอิลายามีบะอิลามีอิลายามียุบอาซูนนะครับอัลลอฮ์บอกว่ามันเป็นและเบื้องหน้าพวกเขานั่นน่ะมันมีโลกบารซักนะมีโลกบารซักขวางกั้นมันเวลาคนที่ตายไปแล้วเนี่ยมันจะถูกขวางกั้นด้วยโลกอาลัมบารซักติดต่อกับคนที่มีชีวิตอยู่ไม่ได้ ติดต่อไม่ได้เพราะฉะนั้น ไอ้ที่บอกว่าย่อมาเข้ามาบอกว่าจะมาหาบอกว่าจะกินนั่นกินนี่มามาหาบอกว่าให้ทำนู่นทำนี่ให้อะไรเงี้ยหนาวบ้างอะไรบ้างอันนี้มันเป็นเรื่องกลโลของชัยฏอนเท่านั้นเองนะคนที่ยึดติดกับชัยฏอนก็จะเป็นแบบนี้นะจะเชื่ออย่างนี้ ระหว่างเชื่ออัลลอฮ์กับเชื่อชัยฏอนเราจะเชื่ออะไรเท่านั้นเองว่าอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับมันไม่สามารถจะติดต่อกันได้นะคนที่จบชีวิตไปแล้วนะตั้งแต่สมัยนบีอาดัมมานะจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ นะครับอัลลอฮ์บอกนะครับว่าพวกเขานั้นมีโลกบารซักที่ขวางกั้นจนกระทั่งถึงวันที่พวกเขาจะถูกฟื้นคืนชีพขึ้นมานะอ่าโลกบารซักก็จะขวางกั้นเขาซึ่งพวกเขาจะต้องพำนักอยู่ที่นั่นจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์นั่นเอง อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหยิบยกมาบอกมาเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะเพื่ออะไรให้เราได้ระมัดระวังแล้วก็อย่าได้หลงไหลได้ปลื้มในดุนยาซะจนลืมหน้าที่ของเราลืมอามานะห์ที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฝากเอาไว้อัลลอฮ์บอกนะครับว่าฟะอิซานุฟิคฟิสซูรินะดังนั้นเมื่อสังได้ถูกเป่าขึ้นนะการเป่าสังได้เป็นการเป่าครั้งที่ครั้งที่สองนะเป่าขึ้นเพื่อให้ ผู้ที่ตายไปแล้วเนี่ยได้ฟื้นคืนชีพนะเพื่อ ไปสู่ทุ่งมัชชัรนะครับเป็นที่รวมที่จะ พิจารณาพิพากษาตัดสินว่าใครจะไปสวรรค์ใครจะไปนรกคนตั้งแต่ยุคสมัยนบีอาดัมมาเลยรอซูลทุกทุกท่านและประชาชาติของรอซูลทุกๆประชาชาติก็จะมารวมกันที่นั่นหมดนะรวมทั้งเราด้วยนะครับอัลลอฮ์บอกนะครับว่าเมื่อสังได้ถูกเป่าขึ้นนะฟะลาอันซาบะบัยนะฮุมเยามัยดิววะลายะตะซาอะลูนนะครับดังนั้นจะไม่มีความสัมพันธ์ทางเครือญาติระหว่างพวกเขา นะในวันนั้น มันจะไม่มีความสัมพันธ์ทางเครือญาติจะเป็นพ่อเป็นลูกเป็นพี่เป็นน้องในดุนยาในพ่อกับลูกเนี่ยรักกันมากพ่อแม่ลูกครอบครัวนะพี่น้องรักกันมากเพื่อนฝูงนี่รักกันมากแต่ในวันนั้นเนี่ยจะไม่มีแล้วความสัมพันธ์ทางเครือญาติพ่อก็จะหนีหน้าลูกลูกก็จะหนีหน้าพ่อเพราะกลัวแต่พวกกลัวจะถูกขอความช่วยเหลือซึ่งเขารู้อยู่แล้วว่าเขาไม่สามารถจะช่วยตัวเองได้ในวันนั้นแล้วจะไปช่วยใครได้นะครับอัลลอฮ์บอกนะครับว่าและพวกเขาเนี่ยจะไม่ไต่ถามซึ่งกันและกันนะเจอกันจะไม่ไต่ถามเราเป็นยังไงสบายดีไหมอะไรต่างๆทุกอย่างกลัวอย่างเดียววันนั้นกลัวการพิพากษากลัวการตัดสินนะอัลลอฮ์บอกนะครับว่าฟะมันซกรัตมวาซีนุฮูฟาอุลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูนดังนั้นผู้ใดที่ตราชูของเขาหนัก ตราชูตัวนี้คือตราชูแห่งความดีมันมีตาช่างกับตาชู เมื่อวานเราฟังคุตบะห์ไปแล้วนะครับตาช่างกับตาชูเนี่ยนะ มันจะมีมันจะมีความดีแล้วก็ความชั่วถ้าตาชูเนี่ยคือตาชูแห่งความดี ถ้าตาชูหนัก นะ หนักตาชูของความดีนี่หนัก อัลลอฮ์บอกอุลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูนชนเหล่านั้นพวกเขานั้นเป็นผู้ประสบชัยชนะ นะเป็นผู้ประสบชัยชนะได้กำไร เพราะอะไรเพราะในดุนยาเนี่ยเขาทำตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้ทุกอย่างเต็มกำลังความสามารถของเขาทำตามซุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทุกประการไม่โต้แย้งนะครับไม่โต้แย้งไม่ขัดขืนนะเขายอมรับยอมจำนนนะดังที่เขาตอบที่เขาปฏิญาณเอาไว้อินนัศอลาตีวะนุสุกีวะมะฮยายะวะมะมาตีลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนแต่จริงการละหมาดของฉันการทำความดีต่างๆของฉันการมีชีวิตของฉันแล้วก็การตายของฉันเนี่ยลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้อภิบาลสากลโลกแล้วเขาก็ปฏิบัติด้วยนะไม่ใช่พูดอย่างเดียวปฏิบัติด้วยปฏิบัติจริงๆด้วยแล้วก็เต็มกำลังความสามารถเท่าที่เขามีอยู่ นะอัลลอฮฺตะอาลาก็จะจะให้ตราชูแห่งความดีของเขานั้นหนักนะหนักเมื่อตราชูหนักกว่านะเขาก็จะได้รับความสำเร็จประสบชัยชนะคือได้สุดได้ได้รับการตัดสินให้เป็นชาวสวรรค์นั่นเองนะครับ วะมันคอฟัตมาวาซีนูฮูฟะอุลาอิกัลลซีนะคอซิรูอันฟุซะฮุมฟีญะฮันนัมคอลิดูน นะ อันนี้ก็น่าเป็นห่วงส่วนในผู้ใดก็ตามที่ตาชูแห่งความชั่วของเขาหนักคือตาชูเบาตาชูความดีนั้นเบานะแต่ตาชั่งความชั่วนั้นมันหนัก ข้างหนึ่งหนักข้างหนึ่งก็เบานะ ถ้าตาตาตาชูของตาชูของเขาเบาไปถึงความดีนั้นมันเบานะแต่ความชั่วนั้นมันหนักมันมาก นะ เขาจะเป็นยังไงอัลลอฮ์บอกคนเหล่านั้นน่ะคือบรรดาผู้ที่ทำให้ตัวของพวกเขาขาดทุน นะขาดทุนนะ คือเป็นผู้ที่จะต้องอยู่ในความทุกข์ระทมแล้วก็จะต้องสูญเสียความสุขสำราญของพวกเขาตลอดไปในโลกอาคิเราะห์นะก็ถูกตัดสินให้เป็นชาวนรกนะเพราะตาชูของความชั่วมันหนักกว่าความดีนั่นเอง ง่ายๆแล้วอัลลอฮฺตะอาลาน่าจะตัดสินอย่างยุติธรรมจะไม่คดไม่โกงหรอกแม้แต่นิดเดียว ทำดีก็ต้องได้ดีนี่แหละคือคือความจริงและทำชั่วก็ต้องได้ชั่วนะครับถ้าอยากอยากจะเป็นคนที่ทำความชั่วก็ต้องไปรับผลแห่งการตอบแทนในวันอาคิเราะห์ในดุนยาเนี่ยท่านอาจจะไม่ถูกใครลงโทษหรอกแต่วันอาคิเราะห์เนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาจะเป็นผู้ลงโทษเองนะวันนี้นอนไปเถอะนอนให้เต็มที่นะถ้าไม่ยอมที่จะลุกขึ้นมาละหมาดนอนต่อไปนะครับแต่วันหนึ่งอัลเลาะห์ตะอาลาจะให้นอนไม่ต้องลุกขึ้นเลยไปถึงวันอาคิเราะห์เลยนะสำหรับบางคนนะ แล้วก็ไปถูกลงโทษในกูโบสด้วยนะครับแล้วคนที่ไม่ไม่ได้ลุกขึ้นเพื่อที่จำการละหมาดสุญูดต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลเลาะห์บอกคนเหล่านี้คือบรรดาผู้ที่ทำให้ตัวพวกเขานั้นขาดทุนและพวกเขานั้นจะพำนักอยู่ในนรกตลอดกาล สำหรับคนที่ปฏิเสธนะครับอันนี้คนที่ปฏิเสธอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะถึงขั้นกูฟรเนี่ยอยู่ในนรกตลอดกาลเลยดาอิมันอับดาถูกลงโทษอยู่ในนั้นตลอดอัลเลาะห์บอกว่า ตะละฟอูยูฮะฮุมุนนารุวะฮุมฟีฮากาลิฮูนนะครับอัลเลาะห์บอกไฟนรกจะเผาไหม้ใบหน้าพวกเขาและพวกเขาจะมีใบหน้าที่บูดเบี้ยวในนรกนั้นนะนะ เผาไหม้ที่ใบหน้าเลยนะเพราะใบหน้าเนี่ยที่อัลเลาะห์ตะอาลากล่าวถึงเนี่ยเพราะเป็นอวัยวะที่มีเกียรติที่สุดของมนุษย์นะในร่างกายมนุษย์เนี่ยนะก็คือใบหน้า นะแต่อัลลอฮ์ก็บอกว่าในวันนั้นเนี่ยไฟนรกจะเผาใบหน้าพวกเขาเนี่ยพวกเขาก็จะมีใบหน้าที่บูดเบี้ยวนะหน้าจะไม่หล่อเหลาเหมือนทุกวันนี้แหละถ้าอยู่ในนรกเนี่ยนะใบหน้าจะบูดเบี้ยวนะดำปีเลยเนี่ยนะครับเขาโดนไฟเผานะครับแล้วก็เจ็บปวดรวดร้าวนะแล้วก็ไม่สามารถที่จะหลบหนีไปไหนได้ด้วยแล้วจะต้องถูกเผาไหม้ในนั้นตลอดไปนะจนกว่าบาปจะหมดแต่ถ้าคนที่เป็นคนกาเฟรก็อยู่อาดาอิมันอาวดาเลยตลอดไปเลย เพราะอะไรถึงได้เป็นอย่างนี้อัลลอฮ์บอกอัลัมตะกุนอัลัมตะกุนอายาตีตุตลาอะลัยกุมฟะกุนตุมบิฮาตุกะซิบูนนะเมื่อโองการทั้งหลายของเราอ่ะได้ถูกนำมาอ่านแก่พวกเจ้าหรอกหรือโองการทั้งหลายของเราไม่ได้ถูกนำมาอ่านให้แก่พวกเจ้าหรอกหรือแล้วพวกเจ้าก็ปฏิเสธไม่ยอมเชื่อมันนี่แหละคือสาเหตุ โองการของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลกุรอาน ทั้งหลายของเราเนี่ยไม่ได้ถูกนำมาอ่านให้กับพวกเจ้าฟังเลยหรือไงไม่ได้มีคนมาอธิบายมาบอกมาเตือนพวกเจ้าเลยหรืออย่างไร นะ นี่อัลลอฮ์บอกเอาไว้แล้วนะครับบอกเอาไว้แล้ว พอมีคนมาบอกมาสอนมาเตือนมาแนะนำมาชี้พวกเจ้าก็ปฏิเสธไม่ยอมเชื่อมันนะปฏิเสธ มีคนมาบอกอัลกุรอานมาบอกนำสุนนะฮ์รอซูลมาเผยแพร่ไม่ยอมเชื่อมันแล้วก็ไม่ฟังอีกต่างหากบางคน นะครับแล้วก็ไม่ปรับไม่เอาอัลกุรอานไปปรับปรุงแก้ไขไปพัฒนาตัวเองนะครับปฏิเสธมันไม่ยอมเชื่อมันนะนี่แหละคือสาเหตุสาเหตุที่ทำให้เขาจะต้องไปถูกลงโทษในนรกเพราะอะไรเพราะตาชูแห่งความดีของเขามันเบาความชั่วมันหนักพูดง่ายว่าทำชั่วมากกว่าความดีสิ่งที่อัลเลาะห์ใช้ไม่ทำนะทำเป็นหูทวนลมเนี่ยทำเป็นเออเรายังอยู่ดุนยานี่อีกนานนอนไปก่อนเถอะละหมาดเอาไว้ทีหลังก็ได้บางคนเป็นมุสลิมด้วยซ้ำพูดเลยนะครับว่าละหมาดแล้วได้อะไร ทำความดีแล้วได้อะไร คนพันอย่างนี้แหละครับที่สมควรแล้วที่จะได้รับการลงโทษนะครับอัลลอฮ์เป็นนะครับว่า กอลูร็อบบะนากอลกอลูร็อบบะนากอลบัตอะลัยนาชิกวะตุนาวะกุนนากอมันฎอกอมันฎอลลีนนะอัลลอฮ์บอกพวกเขาเนี่ยกล่าวว่าพวกเขาก็คือคนที่ที่ถูกต้องถูกลงโทษในนรกอ่ะอัลลอฮ์บอกเขาก็ว่าข้าแต่พระเจ้าของเราข้าแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาความชั่วช้าเลวทรามพวกเราเนี่ยมันเข้ามันได้เข้ามาครอบงำพวกเรานะและเราก็เป็นหมู่ชนที่หลงทาง นะ ไปสารภาพกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตัดพ้อตัวเองนะยาอัลลอฮ์ ความชั่วช้าเลวทรามเนี่ยมันได้ครอบงำพวกเรานะทำให้เราเนี่ยเป็นหมู่ชนที่หลงทางหลงไปจากความเป็นจริงหลงไปจากแนวทางที่เที่ยงธรรมเพราะเราเนี่ยปฏิบัติตามอารมณ์ตัวเองปฏิบัติตามความใคร่ใฝ่ต่ำปฏิบัติตามกิเลสของเราเองนะครับ แล้วเขาขออะไรต่อเหรอร็อบบานาอัครินามินฮาฟะอินอุรนาฟะอินนาซอลิมูน นะ อีรอบเดิมเลยขอข้าแต่พระเจ้าของเราขอพระองค์ทรงโปรดเอาพวกเรานี้ออกไปจากนรกนี้ด้วยเถิดนะขอออกจากนรกนะ ติดคุกเนี่ยจะขอออกจากคุกยังออกไม่ได้เลยนะต้องกว่าจะครบกำหนดเขาก็ของเขาก่อนถึงจะออกได้นะนี่ตกนรกเนี่ยขออัลเลาะห์ตะอาลาขอออกจากนรกด้วยเถอะถ้าหากเรากลับไปทำความชั่วอีกแน่นอนเราก็เป็นพวกที่อาธรรม ขอเพื่อจะให้กลับไปอยู่ในดุนยาขอจะไปทำความดีจะไม่ทำแล้วความชั่วจะตื่นให้ตรงเวลาจะละหมาดให้ตรงเวลาให้ครบถ้วนจะทำตามสุนนะฮ์รอซูลจะมาละหมาดที่มัสยิดจะบริจาคจะอ่านอัลกุรอานจะทำความดีทุกอย่างตามคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปขอในวันนั้นนะครับแล้วผลมันเป็นยังไงเขาบอกว่าแน่นอนถ้าเขาเนี่ยกลับไปถ้าเขาไปทำความชั่วอีกแน่นอนนะเขาก็สมควรแล้วที่จะเป็นพวกอธรรมสมควรจะได้รับการลงโทษอัลลอฮ์บอกว่ายังไงกอละอิกซะอูฟีฮาวะลาตุกัลลิมูนนะ พระองค์ตรัสว่าพวกเจ้าอ่ะไปจงตะเพิดไปจมในนรกเถอะนะไปเลยพวกเองไปอยู่ในนรกเถอะไม่ต้องมาพูดนะพวกเจ้าอย่าได้มาพูดกับข้าเลย นะอิกซะอูตัวนี้นะครับเหมือนเราไล่เป็ดไล่ไก่ไล่วัวไล่ควายอย่างนั้นนะเป็นลักษณะอย่างนั้น นะครับอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกให้เราได้รับรู้เอาไว้ว่าเหตุการณ์นี้มันต้องเกิดขึ้นจริงนะแล้วก็ถ้าใครที่รอจนถึงวันนั้นก็จะมาอยู่ในสภาพแบบนี้ในดุนยานี้ไม่ทำความดีไม่เตาบัตตัวนะครับแล้วก็ไม่ยอมลุกขึ้นละหมาดให้ตรงเวลานะครับแล้วคือไม่ทำละหมาดทิ้งละหมาด นะใช้ดุนยาเนี่ย ตอบสนองตัณหาตอบสนองความต้องการของตัวเองอย่างเดียวนะครับไม่ได้ทำตามที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกนะสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้ามก็ทำทุกอย่าง อันนี้เราเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงนะก็เราก็ต้องขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็ขอให้เรานะออกห่างไกลจาก การที่จะต้องเป็นคนกลุ่มนี้เป็นคนที่อัลลอฮฺปิดหัวใจนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นำมาบอกให้กับเราเพื่อให้เราได้ตระหนักให้มากๆแล้วก็กลัวนะว่าเราจะไปอยู่ในกลุ่มชนต่างๆเหล่านี้นะครับแต่ถ้าเราเนี่ย ยืนหยัดแล้วก็ตั้งใจจริงแล้วก็ซื่อสัตย์กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงรักภักดีกับพระองค์นะครับไม่ฝ่าฝืนไม่ดื้อรั้นนะครับไม่ทำตามอารมณ์ตัวเองนะไม่ทำตามการกระซิบกระซาบของชัยฏอนนะครับอิหม่านเราก็จะเข้มแข็งนะครับแล้วก็ให้เรานั้นได้ระลึกอยู่ตลอดเวลานะครับว่าสักวันหนึ่งเราต้องไปพบกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรัพย์สินเงินทองที่เรามีอยู่เนี่ย เราไม่ได้ได้มาด้วยความสามารถของเราเองนะครับพระองค์พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ประทานให้เพราะนั้นบริจาคมันใช้จ่ายเป็นเป็นทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มันเป็นประโยชน์กับเราในอาคิเราะห์ด้วยนะครับ ให้มันเป็นประโยชน์กับเราในรูปของการบริจาคฟีซะบีลิลลาห์นั่นเองนะครับแล้วเรากลับไปพบกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นในฐานะที่เป็นบ่าวที่ซื่อสัตย์แล้วก็จงรักภักดีแล้วก็กตัญญูรู้คุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับถ้าเราเข้มงวดกวดขันตัวเราคนในครอบครัวของเราลูกเราภรรยาเรานะครับมันจะทำให้สภาพแวดล้อมภายในบ้านภายในสังคมภายในชุมชนนี้จะดีขึ้นนั่นเองนะครับก็ฝากพี่น้องไว้ตรงนี้นะครับให้เราได้ขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับขอพระองค์ได้โปรดให้เรายืนหยัดในศาสนาพระองค์นะครับอย่างเข้มแข็งนะครับแล้วก็ปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ปฏิบัติตามคำสั่งใช้ งดเว้นในสิ่งที่พระองค์ทรงห้ามตอบรับคำเรียกร้องของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็รอซูลของพระองค์อย่างเต็มกำลังความสามารถของเราทั้งนี้จนกว่าลมหายใจสุดท้ายเราจะจาก โรคนี้ไปจากดุนยานี่ครับก็ฝากพี่น้องไว้อะกูลกอลฮาซาฟัสตักฟิรุลลอฮิมาลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนะมินกุลิซัมฟัสตักฟิรูฮุอินนะฮูวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์